พี่บ้าหรือเปล่าเนี่ยหนูขายของแต่ไม่ให้หนูโพสต์ขายเนี่ยนะแล้วหนูจะไปเอาอะไรกินโพสต์ขายมันไม่ได้ทำให้ขายดีขึ้นยิ่งทำในโซเชียลยิ่งลูกค้าเห็นคุณแล้วเมินคุณไม่ engage กับคุณนะคุณจะยิ่งโดนอัลกอริทึมเล่นงานและกลายเป็นเพจร้างในที่สุดเพราะฉะนั้นแก้ยังไงแก้โดย สวัสดีครับผมเอเทนนะครับก็จากประสบการณ์การเป็นที่ปรึกษาการตลาดมากกว่า10 ปีแล้วนำเสนอแนวทางทำการตลาดแบบใหม่แบบที่ลูกค้าวิ่งเข้าหาเราเองปีนี้เป็นปีที่10แล้วนะครับขนาดว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีนักเรียนที่ประสบความสำเร็จหลากหลายอาชีพธุรกิจนะครับจากที่สมัยก่อนต้องพยายามขายพยายามวิ่งเข้าหาลูกค้าแต่หลังเขารู้เรื่องนี้ก็กลายเป็นคนที่ลูกค้าวิ่งเข้าหาอยากจะซื้ออยากจะใช้บริการกับเขากลายเป็นที่หนึ่งในใจของลูกค้าแต่ก็ต้องบอกว่าแม้กระทั่งจะมีหลักฐานจากพี่น้องพวกเราเยอะมากแค่ไหนเนี่ยว่าการตลาดเนี่ยมันได้ผลแต่ทุกครั้งที่ผมพูดออกไปนะครับกับพี่น้องหน้าใหม่ว่าเฮ้ยถ้าอยากจะขายดีขึ้นเนี่ยจงเลิกขายหรือเหลือโพสต์ขายแค่ 5% พอแล้วคุณจะขายดีขึ้นเวลาที่ผมพูดแบบนี้เกือบทั้งห้องหรือทั้งคลาสทุกคนจะเงียบเลยเว้ยอันนี้เรื่องจริงนะเหมือนผมเป็นคนบ้าแล้วมีครั้งหนึ่งนะผมสอนเรื่องการตลาดเนี่ยให้กับกลุ่มน้องๆนะที่ค่อนข้างคุ้นเคยที่เขาเป็นนายหน้าอสังหาเนี่ยเขาถึงกับโพล่งขึ้นมาว่าพี่แบบเสียงหลงเลยนะ หนูเป็นเอเจนซี่นะพี่ไม่ให้หนูโพสต์ขายแล้วจะให้หนูโพสต์อะไรขนาดหนูโพสต์ขายวันละ 4-5 รอบเนี่ยยังไม่พอกินเลยพี่ถ้าหนูไม่โพสต์ขายแล้วหนูจะเอาอะไรกินเสียงแบบเสียงหลงเลย <laughs> ผมบอกใจเย็นใจเย็นหยุดก่อนสติสติตั้งสติก่อน calm down แล้วผมก็รอเขาแป๊บหนึ่งนะจนเขาค่อยๆแบบ calm down แล้วผมก็เลยพูดต่อว่าพี่รู้ว่าพวกเราเครียดพี่เข้าใจว่าพวกเราทำงานหนักแต่พี่ขอถามกลับหน่อยนะข้อหนึ่งถ้าเราเอาแต่โพสต์ขายอะและเราจะไปสู้พวกเว็บขายคอนโดขายบ้านที่เขามีคนมาโพสต์ขายเป็นร้อยๆพันๆต่อวันได้ไงอ่ะเราสู้เขาได้เหรอเขาก็ทำหน้านึกผมก็เลยพูดต่อว่าข้อ2ไอ้คำว่าที่ไม่ให้โพสต์ขายเนี่ยพี่ไม่ได้หมายถึงว่าห้ามโพสต์ถึงสินค้าเลยนะพี่หมายถึงจากโพสต์ขายสินค้าโพ่งๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมาโพสต์หรือมาสื่อสารในมุมที่ลูกค้าอยากรู้แทนได้อ่ะพี่เข้าใจเวลานึกถึงคนทั่วๆไปเวลาอยากจะขายอะไรเขาก็จะโพสต์ขายเลยใช่ไหมอ่ะอย่างขายบ้านเนี่ยเขาก็จะคิดว่าเขาก็ต้องโพสต์ขายบ้านหรือแปะรูปบ้านรูปห้องแล้วก็เอาฟังก์ชันรายละเอียดมาลงมีอะไรบ้างกี่ตารางเมตรราคาเท่าไหร่ติดต่อใคร 08888888 และเราก็จำอะไรเขาไม่ได้เลยถูกไหมเราก็ดูลวกๆแล้วก็ผ่านไปถูกไหมนี่คือสิ่งที่คนทั่วไปทำแต่อ่ะกลับกันลองดูเว็บนะหรืออย่างช่องที่เขาทำรีวิวอ่ะอย่างเช่น NS i m a s e หรือ Lion Serhan เอางี้เอาไทยๆดีกว่าจะได้นึกภาพตามง่าย Think of Living เวลาเขาโพสต์หรือลง Content ในช่องในเพจเนี่ยเขาจะโพสต์ถึง Product ในมุมที่ลูกค้าอยากรู้เอาลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลางลองสังเกตดีๆนะเขาจะพาไปอะไรพาไปดู detail พาไปดูว่าไอ้ทำเลนี่อยู่แถวไหนไอ้ใกล้โรงเรียนนานาชาตินะสภาพแวดล้อมเป็นไงอาหารการกินโดยรอบโครงการนี้เหมาะกับใครราคาเทียบกับตลาดเป็นยังไงและมีบทวิเคราะห์ทิ้งท้ายคราวนี้คนที่อยากได้บ้านก็อยากดูใช่ไหมอยากจะใช้เวลาด้วยอยากจะดูจนจบอยากที่จะ save ช่องนี้เก็บไว้อยากที่จะรอดูตอนต่อไปแต่กลับกันถ้าสมมุตินะเขาเอาแต่มาโพสต์ขายอะมีแต่ขายขายขายแปะรูปบ้านลงราคาดื้อๆวันละ5โพสต์10โพสต์เราจะตามช่องตามเพจเขาไหมก็อาจจะตามนะแต่ก็จะกดตามแบบไม่ใส่ใจอะกดตามเพจเขาแบบที่ ขาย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 แบบอีก10เพจ100เพจเขาทำกันอะแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจเห็นโพสต์ก็ไม่ได้อยากกดไลค์อยากกดคอมเมนต์อะไรไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วพอเราเห็นโพสต์แต่ไม่ได้ engage ด้วยไปสักพักหนึ่งเพจแบบนี้มันจะหายไปจากชีวิตเราแทบจะถาวรจริงป่ะกดติดตามเพจไปกี่เพจละกี่ร้อยกี่พันเพจแล้วมันหายไปไหนแล้ววันนี้เพราะนั้นเห็นภาพไหมถ้าเขาเอาแต่โพสต์ขายมีแต่ขายขายขายวันละ5โพสต์10โพสต์เราจะตามช่องเขาไหมลึกๆคือไม่เพราะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราแต่ที่เราตามเพจอย่างเมื่อกี้อะ Like Answer Hand หรือ Think of Living เราตามเพราะอะไรเพราะมันเป็นประโยชน์ต่อเรามันมีคุณค่าต่อเราที่กำลังหาห้องหาบ้านในอนาคตถูกไหมเราเลยติดตามและเขาแนะนำนำเสนอโครงการอะไรเราก็อยากที่จะดูอยากติดตามอยากเฝ้าดูตอนต่อไปเริ่มเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้นข้อ3เปลี่ยน positioning ใหม่ไปเลยยกระดับมุมคิดไปเลยเราไม่ได้ขายห้องไม่ได้ขายบ้านแต่เราขายตัวเราอันนี้คือคีย์คุณมองข้ามวิธีการที่ทั่วๆไปเขาทำกันไปเลยคุณทำแบบเขาอ่ะคุณก็ต้องไปแยกกันขายแบบเขาอ่ะเพราะฉะนั้นคิดไปเลยฉันไม่ได้ขายห้องไม่ได้ขายบ้านแต่ขายตัวเองและถึงจุดที่คุณขายตัวคุณได้เมื่อไหร่นะถึงจุดนั้นนะมันจะกลายเป็นเขาจะตามเพจตามช่องของคุณและเขาจะมาพูดกับคุณเองว่าเฮ้ยผมอยากถูอยู่แถวอโศกอ่ะหรือเนี่ยหนูอยากอยู่แถวมหาวิทยาลัยเนี่ยพี่ช่วยแนะนำหนูได้ไหมพี่ช่วยหาห้องให้หน่อยได้ไหมคะในมุมลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเขาจะมองหาคนที่เขาไว้ใจว่าจะหาห้องดีๆให้เขาได้และไม่หลอกลวงไม่ใช่คนขายและคุณก็ไม่ต้องห่วงเลยนะในมุมคนขายคนปล่อยเช่าอ่ะก็จะมองหาคนที่มีศักยภาพเหมือนกันเขาก็จะไปมองหาคนที่เป็นแม่เหล็กที่จะทำให้คนได้เห็นอสังหาของเขาอ่ะต่อไปข้อ4ผมถามนะถ้าผมจะหาใครสักคนเพื่อให้หาห้องเช่าให้อ่ะอีกไม่กี่เดือนเนี้ยผมมีแผนว่าผมจะรีโนเวทบ้านนะผมอาจจะต้องหาที่เช่าระหว่างทำบ้านสักปีในมุมผมอะผมจะหาห้องเช่าผมจะไปติดตามใครระหว่างคนที่เอาแต่โพสต์ขายขายขายแล้วจำอะไรเขาไม่ได้เลยหรือคนที่ผมรู้สึกว่าเขาจะหาห้องดีๆให้ผมได้เชื่อถือได้ไม่หลอกลวงผมแน่นอนผมก็ต้องเลือกคนอย่างหลังที่ไว้ใจได้เห็นภาพไหมข้อ5เพราะฉะนั้นเข้าใจอย่างที่ผมบอกว่าถ้าอยากขายดีขึ้นจงเลิกขายหรือเหลือโพสต์ขายแค่ 5% พอแล้วคุณจะขายดีขึ้นคราวนี้เขาเริ่มพยักหน้าละเริ่มเหมือนจะเข้าใจละผมเลยถามเขาต่อข้อ6ตอนนี้เห็นภาพไหมว่าโพสต์ขายมันไม่ได้ทำให้ขายดีขึ้นยิ่งทำในโซเชียลยิ่งลูกค้าเห็นคุณแล้วเมินคุณไม่ engage กับคุณนะคุณจะยิ่งโดนอัลกอริทึมเล่นงานและกลายเป็นเพจร้างในที่สุดเพราะฉะนั้นแก้ยังไงแก้โดยข้อ7ทำสัดส่วน 80 15 5 จาก 100% ของ Content หน้าเพจหรือช่องคุณทั้งหมดอ่ะ 80% พูดเรื่องที่ลูกค้าอยากรู้พูดถึง product ได้ในกลุ่ม OTO จะรู้ดีว่าไม่มีข้อห้ามไม่มีข้อห้ามอะไรเลยที่คุณจะพูดถึงสินค้าของคุณแต่ขอแค่พูดเป็นในมุมที่ลูกค้าเขาอยากฟังอย่างที่ผมยกตัวอย่างอ่ะแทนที่คุณจะทำโพสต์ขายเอาแต่โพสต์ขายคุณเปลี่ยนมาทำรีวิวดิคุณพาไปดูตัวบ้านคุณทำตัวเป็นเหมือนไกด์พาเขาไปดูบ้านอ่ะพาทัวร์ดูบ้านอ่ะแนะนำวิมานในฝันของเขาอ่ะส่วนนี้นะคะถ้ามีเด็กเนี่ยมานั่งวันหยุดก็สามารถนั่งเล่นกับคุณตาคุณยายไม่ต้องออกไปเที่ยวนอกบ้านเลยค่ะ ห้องนั่งเล่นอันนี้นะคะโอ้โหรวมญาติได้เลยค่ะทาง owner เขาเข้าใจตรงนี้ดีมากมีการบิวเคาน์เตอร์ตรงนี้ออกน้ำออกอาหารได้สบายครัวนี้นะคะสำหรับเจ้าของบ้านที่รักการทำอาหารเองนี่เห็นไหมเขาติดแอร์เรียบร้อยเวลาเตรียมอาหารจะได้ไม่ร้อนอ่ะนี่ค่ะอันนี้มุมส่วนตัวจิบกาแฟยามเช้ามองพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยถ้าบ้านมีมุมดีๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้เจ้าของบ้านอยากที่จะตื่นเช้ามารับอากาศดีๆสุขภาพก็ดีขึ้นค่ะโอ้โหอันนี้ห้องนอนใหญ่อนาคตเนี่ยจะเดี๋ยวถ้ามีเจ้าตัวเล็กก็สามารถที่จะเอาเตียงของเจ้าตัวเล็กเนี่ยมาตั้งตรงนี้ได้อีกนะก็ยังเหลือที่สบายๆโอ้และนี่นะครับมุมนี้โอ้โหสามารถกั้นห้องกระจกได้เลยสำหรับคนเลี้ยงแมวก็เหมาะเลยคุณพาเขาไปดูรอบๆบ้านบริเวณบ้านเหมือนคุณเป็นไกด์อ่ะโครงการค่อนข้างจะสงบเลยนะคะมีส่วนกลางมี lake ที่มานั่งปิกนิกยามเย็นได้สังเกตไหมคะในโครงการเนี่ยโอ้โหจอดรถเป็นระเบียบจอดรถได้บ้างกันหมดเลยค่ะนี่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยคนในโครงการเนี่ยเป็นนักบินเป็นคุณหมอเยอะเลยที่เลือกโครงการนี้อ่ะเรามาขับรถไปดูความอุดมสมบูรณ์รอบโครงการกันนะคะโอ้โหเซเว่นใหญ่อยู่หน้าปากซอยเลยขับจักรยานหรือเดินมาได้เลยร้านอาหารแซ่บๆก็มีนี่ถ้าใครเป็นสายสตรีทฟู้ดสบายเลยอ่ะออกไปอีกนิดนะคะเราจะเจอโรงพยาบาลเอกชนใกล้กัน2แห่งเลยและข้างหน้าที่เห็นนี้มีโรงเรียนที่มีชื่อเสียงไม่ไกลจากบ้านเลยเวลาลูกหลานคุณไปเรียนก็กลับบ้านได้ง่ายมากๆอ่ะเรามาสรุปกันนะคะโครงการนี้แพงกว่ารอบข้างก็จริงแต่ก็คัดผู้อยู่อาศัยจะสังเกตว่าทุกคนเคารพกันไม่มีจอดรถแช่หน้าบ้านนานๆเลยแล้วก็สภาพความสมบูรณ์รอบโครงการก็ยอดเยี่ยมมีครบไม่ต้องไปไหนไกลก็นับเป็นอีกหนึ่งบ้านที่น่าอยู่ค่ะราคาประมาณนี้ตึ้งเห็นภาพไหมถ้าคุณกำลังมีแผนอยากได้บ้านอยู่เป็นคุณคุณอยากตามดูช่องนี้ดูเพจคนนี้ต่อไหมคุณอยากดูต่อแล้วคุณอยากจะไปดูอีกหลายๆคลิปด้วยแล้วคุณจะรอดูตอนต่อไปด้วยหรือถ้าวันนี้คุณอยากได้บ้านมากๆแล้วคุณดูเขาหลายคลิปแล้วไม่มีทำเลที่คุณดูบางทีคุณก็ไม่รอดูนะคุณก็ทักไปหาเขาเองเลยว่าเฮ้ยคุณอยากอยู่ทำเลเนี้ยมีแนะนำไหมช่วยหาหน่อยได้ไหมเห็นภาพไหมเพราะเราไม่ได้เห็นเขาเป็นเซลล์เป็นนักขายแล้วเราเห็นเขาเป็นไกด์เป็นตัวจริงที่เราไว้ใจที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ช่วยเราได้เข้าใจยังเนี่ย 80% ของ Content คุณควรจะเป็นแบบนี้คุณอยากซื้อกับคนคนนี้ไหมล่ะถ้าอยากเนี่ยแหละ key เข้าใจยังนี่ปกติผมจะพูดลึกๆแบบนี้เฉพาะพี่น้องในคลาส OTO เท่านั้นนะคือไม่ได้หวงความรู้หน้าเพจนะใครตามจะรู้ดีว่าผมจัดเต็มมาตลอดแต่ผมแค่กลัวคุณช็อกกันคือในคลาสในคลับเนี่ยเวลา Q&A กับใครนะยกตัวอย่างใครพูดทีนึงนี่เจาะยาวมากนะบางทีบี้กันสุดๆบางเคส 20-30 นาทีอ่ะคือพอพูดจบปุ๊บไปทำกันได้เลยอ่ะแต่ถ้าเป็นคลิปหน้าเพจบางครั้งอ่ะผมทำแค่10 นาทีก็มีคนมาบ่นอยู่นั่นแหละว่ายาวๆอ่ะบางครั้งนะผมเห็นนะมีคนแท็กชื่อเพื่อนมันหวังผมเชื่อเลยว่าคนที่แท็กเนี่ยหวังดี <laughs> หวังดีอยากจะแท็กชื่อเพื่อนแบบอยากจะให้แบบเฮ้ยเขามาดูใช่ไหมแล้วเพื่อนมาถึงคำแรกยาว <laughs> ผมเห็นประจำมาที่มาบ่นยาวๆอ่ะผมก็คิดว่ายาวอะไรวะของที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งนั้นอ่ะจะดูแต่คลิปเรียว90 วินาทีแล้วหวังจะเปลี่ยนชีวิตใช่ไหม <laughs> ชีวิตคุณจะไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเลยจะรอแต่โดเรมอนเอาของวิเศษมาให้แค่เหรอเวลาผมเห็นข้อความแบบนี้ผมก็รู้สึกว่า สิ้นหวังแทนอะ <laughs> แค่นี้ก็บ่นกันหนักแล้วอ่ะก็ดีแล้วที่ไม่ได้เข้าไปในคลาสกันนี่แค่ไม่ถึง 1% ในคลาสด้วยซ้ำนะถ้าหนักจริงอ่ะในคลาสนู่นหนูในนั้นไม่มีใครมาบ่นเลยตรงข้ามเขายิ่งทำยิ่งชีวิตเปลี่ยนกันอ่ะไม่พูดละเอามาย้ำประเด็นนี้อ่ะตรงนี้โอเคไหม 80% เข้าใจยังเนาะ 80% โฟกัสแบบนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะต่อไปสัดส่วน 15% เป็น testimonial และรีวิวคุณอาจจะลงภาพโฉนดภาพไปโอนภาพปิดดีลหรือผลงานที่คุณทำไปบ้างก็พอแล้วอีก 5% ที่เหลืออาจจะโพสต์ขายตรงๆบ้างก็ได้เอาอันไหนที่แบบเป็นไฮไลท์เอาบ้านอันเจ๋งๆที่คุณขายมาโพสต์ก็ได้สร้างสีสันให้คนอยากแชร์แต่ผมจะบอกนะว่าถึงจุดจุดหนึ่งตรงนี้อาจจะแทบไม่จำเป็นเลยอย่างที่บอกไปข้างต้นน่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งคนจะทักมาหาคุณเองในแบบที่เขาขอให้คุณช่วยเช่นเฮ้ยผมอยากอยู่ทำเลเนี้ยช่วยหาให้ผมหน่อยได้ไหมผมอยากขายครับผมมีที่มีบ้านมีห้องช่วยเอาไปฝากขายให้หน่อยได้ไหมครับมันจะเป็นภาพแบบเนี้ยเห็นปะโพสต์ขายที่จริงมันจะเป็นแค่ตัวดึงกระแสคนเข้ามาเฉยๆอ่ะเพราะนั้นอย่างที่บอกอ่ะผมลงทุนอสังหามาผมก็ไม่เคยได้ไปดูห้องที่ดูไว้เลยส่วนใหญ่จะทักเอเจนต์ที่เรารู้สึกไว้ใจและเขาก็จะถามเราและพาไปดูห้องที่เหมาะกับเราโคตรคัมภีร์ไหมครับวันนี้ทุกคนที่ดูอยู่จริงๆมีเคสพี่น้องเราชาว OTO ชาว One Year Genius Club ที่ทำอสังหาได้ดีมากหลายคนเลยนะที่ลูกค้าวิ่งเข้าหาเขาอ่ะเช่นกรณีเนี้ยแทนที่เขาจะขายขายขายแล้วคนก็หนีหนีแต่ไม่เขาไม่ทำแบบนั้นเขาทำตรงข้ามเขาทำแนวอย่างที่เราคุยในวันนี้เลยตามแนว OTO อ่ะจนวันนี้ลูกค้าฝากซื้อฝากขายจนทำงานกันไม่ทันอ่ะเขาไม่ใช่แค่ขายดีอ่ะแต่มองไกลไปถึงเปิดเอเจนซี่ของตัวเองได้เลยหรืออ่ะอย่างเนี้ยอย่างเคสเนี้ยเขาเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เองปล่อยเช่าอพาร์ตเมนต์ตัวเองพอปรับวิธีการอันนี้เรียน OTO ใช้แค่นิดเดียวนะยังแค่เลเวล 2-3 ยังไม่ได้ทำตามสูตร 80 15 5 เลยผลคือห้องเต็มตลอดมีคนรอคิวล่วงหน้าเลยส่วนอันนี้ทำรีสอร์ทเนาะจากเดือนละ 300,000 พอปรับวิธีการลูกค้าก็วิ่งเข้าหาเลยนะยอดกลายเป็นเดือนละ 1.3 ล้านอันนี้เคสปิดการขายบ้าน 11 ล้านลูกค้ามาจากออนไลน์ทั้งนั้นอย่างที่เขาบอกเนาะอันนี้เคสเดียวกับเมื่อกี้เลยอันเดียวกันเห็นปะปิดต่อได้อีกเรื่อยๆเลยแล้วเขาบอกว่าลูกค้าเกือบ 80% inbox มาฝากซื้อฝากขายจากที่เมื่อก่อนปีหนึ่งนับครั้งได้เลยลูกค้าเชื่อมั่นไว้ใจและฝากให้เขาหาทรัพย์ให้เนี่ยแล้วเขาก็ทิ้งท้ายเห็นความทรงพลังของ OTO ก็ตอนนี้เลยบางทีเนี่ยตอนแรกที่เราทำบางครั้งมันอาจจะรู้สึกแบบตะขิดตะขวงนะแต่เชื่อไหมไอ้ข้อมูลวันนี้คุณลองทำดูพอคุณทำไปสักพักอ๋อมันได้ผลอย่างนี้คนรู้สึกกับเราแบบนี้เองวะอ๋อเฮ้ยไอ้คนที่ลูกค้าเขาวิ่งเข้าหามันเป็นยังไงอ๋อเขารู้สึกแบบนี้บางครั้งคุณลองทำไปก่อนคุณจะเข้าใจมันเองก็หวังว่าจะได้คำตอบกันนะครับคำถามวันนี้ค้าขายทำธุรกิจเป็นเซลล์เป็นเอเจนซี่ไม่ให้โพสต์ขายแล้วจะให้โพสต์อะไรทำอย่างที่ผมบอกในคลิปนี้ครับ save คลิปนี้แชร์คลิปนี้เก็บไว้และดูคลิปนี้ซ้ำๆบ่อยๆจนมันเข้าไปในตัวของคุณฟังไปทำไปกลับมาฟังซ้ำอีกวนไปแบบนี้จนทำอย่างเป็นธรรมชาติผลลัพธ์ของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไปใน 3-6 เดือนผมมั่นใจเลยและคุณจะแตกต่างไม่เหมือนใครนะแล้วขายดีได้ในทุกสภาพเศรษฐกิจก็กดแชร์ไว้ดูซ้ำบ่อยๆได้เลยครับ ส่วนนักขายนะฮะหรือเอเจนซี่คนไหนที่อยากทุ่นเวลาไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง อยากมาลุยด้วยกันในคลาส OTO Online Takeover นะครับซึ่งผมจะลงลึกวิธีทำ Content Testimonial และ Post ขายแบบไม่ขายไว้ทั้งหมดนะฮะก็ถ้าจะไปดูด้วยกันก็แคปหน้านี้ไปแล้วบอกกับทีมงานผมว่าขอราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาคลาส OTO มันไม่ใช่ของถูกนะครับเพราะนี่มันไม่ใช่ความรู้ราคาถูก แต่ในฐานะนักขายด้วยกันผมอยากให้คุณลองนึกว่า ถ้ามันช่วยให้คุณขายบ้านเพิ่มได้หนึ่งหลัง ปิดการขายห้องเพิ่มได้อีกหนึ่งห้อง หรือขายรถเพิ่มได้อีกหนึ่งคัน หรือขายอย่างอื่นที่คุณขายอยู่เช่นสินค้าหรือบริการเพิ่มได้อีกหนึ่งบิลต่อเดือน ปีปีหนึ่งค่าคอมคุณคือเท่าไหร่ ถ้าคิดว่าคุ้มค่าถ้าสนใจก็แคปหน้าจอนี้ทักไปที่ Line @iClass เพื่อขอราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้ และพบกันในคลาสครับ
iClass U มหาวิทยาลัยออนไลน์ของคนทำธุรกิจ รวบรวมความรู้จำเป็นสำหรับคนทำธุรกิจยุคใหม่ ให้โตได้ไว ไปได้ไกลกว่าจุดที่ยืน